เอาละครับ วันนี้พบกับครั้งแรกของ Story Bike ครั้งที่หนึ่งของผมนะครับ ก็เป็นการออกจาก Comfort Zone ลองทำอะไรใหม่ๆดูเพื่อสุขภาพกับ นี่ เจ้าตัวเล็กคันใหม่ ของครอบครัวเรา วันนี้จุดเริ่มต้นเราจะอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนนท์เดี๋ยวจะถ่ายต่อไปว่าเราจะเดินทางกันไปถึงไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูกัน ถือว่าเป็น story ส่วนตัวอีกอันหนึ่งอ่าสวัสดีครับ วันนี้ Story Bike ผมมีเพื่อนร่วมทาง เจษฎาเพื่อนรัก วันนี้เราจะไปปั่นที่ไหนกัน เดี๋ยวเราติดตามดูวัดพระแก้ววัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว
เดี๋ยวลองดูเราจะไปกันได้ไหม แล้วเราจะกลับได้ไหม ติดตามชมกันนะครับ นี่นี่คู่หูตัวเล็กทั้งคู่ แล้วเจอกันเอาละครับ เข้าสู่บันทึกการเดินทาง ตอนนี้ได้ออกเดินทางปั่นกันแล้วนะฮะ จากกระทรวงสาธารณสุขนนท์นะครับ นี่มีคนนำทาง Navigator เจดเดี๋ยวเราจะไปงี้กันไปเรื่อยๆ จนถึงไหน เดี๋ยวติดตามชมกันนะเอาครับ หลังจากออกมาได้สักพักตอนนี้มาถึงแยก แยกแยกอะไรเนี่ย
ซื่อมันซื่อ
แยกบางซื่อนะฮะ ไฟแดงเราก็ต้องจอดรอนะครับ อย่าไปฝ่ามันนะไม่ดีนะฮะ นี่ถึงแยกบางซื่อแล้ว ปั่นกันมาเรื่อยๆ เหนื่อยก็ แต่ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยฟิตอยู่ฮะ ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเขต น่าจะดุสิตนะ นี่สำนักงานเขตดุสิตเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่เส้นถนนสุโขทัยนะครับ เข้าสู่ตัวเมืองยังอยู่กันเหมือนเดิมเดี๋ยวติดตามกันต่อมาต่อครับ ตอนนี้ก็ถึงแยกราชวิถี
ตอนนี้สีแดง
แล้วก็นี่โรงเรียนวชิราวุธปั่นมาค่อนข้างจะดีตลอดทางนะครับรถไม่เยอะเท่าที่คิดเลย ถือว่าถ้าปั่นตามระเบียบของสังคม ตามกฎกติกาหรือจราจร ผมว่าโอเคเลยนะ ก็ถือว่าไม่อันตรายเท่าที่คิด ถ้าปั่นดีๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อครับ เมื่อกี้มาจากราชวิถีตอนนี้เข้าสู่เส้นพระบรมมหาราชวัง ซึ่งมีทางปั่นที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะดูครับ นี่ฮะ มีทั้งคนปั่น มีทั้งคนวิ่งนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีร่มรื่นมาก อากาศดีมาก นี่มีคนวิ่งทั่วเลยเห็นไหมฮะ ถือว่าดีพอสมควรเลยครับ ช่วงสถานการณ์นี้ได้ออกกำลังกายไปด้วย ได้ชมบรรยากาศดีๆ ในตัวเมือง หรือพระบรมมหาราชวัง ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งฮะ นี่มีทหารเฝ้ายาม เราไม่คิดอย่างอื่นนะฮะ เราแค่มาชมความสวยงามทัศนียภาพ แล้วก็ได้ออกกำลังกาย อย่าคิดอย่างอื่นนะ อ่า เดี๋ยวติดตามกันต่อแล้วกันฮะ Let's go อ่าครับกลับมาสู่เส้นทางกันต่อตอนนี้ อยู่ตรงพระบรม อ่า น่าจะรู้นะสำหรับคนที่เคยอยู่กรุงเทพหรือคนที่เคยแวะผ่านเข้ามาที่นี่ ถ้ามองทางนี้จะเป็นที่รับปริญญาสมัยก่อนเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมก็มารับที่นี่ นี่ถือว่านานมากที่ไม่ได้ขับจักรยานนะเข้ามาในเมืองพบกับนี่ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะปิดปรับปรุงอยู่นะ โอเคมาถึงหลักหมายต่อแล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดหมายจุดต่อไป นะครับแล้วเราก็มาสู่ถูแหล่งจุดหมายต่อไปคือ ฟับนี่เสาชิงช้านะฮะ ถามว่าที่ไหนที่กทมศาลาว่าการตรงกลางเลย วันนี้เราเด็กชาวนนท์ มาบุกศาลากลางกทม แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อติดตามดูอ้อลืมบอกนี่นี่ใครไม่เคยเห็นวัดสุทัศน์นี่อยู่ตรงนี้เลยนะ อ่านี่เห็นเสาชิงช้าปุ๊บวัดสุทัศน์อยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ติดตามกันต่อ เอาละครับวับเราก็มาถึงอีกสถานที่หนึ่ง คือกล้องก่อนปั๊บ นั่นคือศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับโอ้โหวันนี้ ปั่นมาแม่นึกว่าจะได้มีโอกาสได้เข้าไปนะครับ ตอนนี้เขาปิดอยู่นะปิดอยู่ อด ใช้คำว่าออดออดเลยแม่ นานๆอุตส่าห์จะมาสักที ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังนะฮะข้างหน้าเราจะเรียกว่าป้อมเสด็จดัสกรนะฮะ ก็คือพระบรมมหาราชวัง ฝั่งนี้สนามหลวง ได้แรงได้เหงื่อ ได้ชมความสวยงามเยอะแยะมากมายนี่ก็เป็น กระทรวง กลาโหมนะครับของไทยเรานี่เองนี่ ปืนเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะไปที่ไหนกันต่อก็ติดตาม กันมาได้นะฮะ ผมวับกันมาอีกรอบนะครับตอนนี้ก็ปั่น ปั่นจากจุดตรงนี้นะอ้อมพระราชวังมา ผ่านวัดเชตุพนแล้วก็วิ่งเลียบสนามหลวงมาด้านข้างตรง ราชนาวีสโมสรแล้วก็มาถึงจุดพักที่ท่าพระจันทร์ แต่ท่าพระจันทร์ตอนนี้ ไม่มีเลยเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อน่าจะปั่นวิ่งเส้น สนามหลวงแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนเดี๋ยวรอ Navigator นี่ Navigator ไปซื้อน้ำ แล้วมาตามกันต่อ เอาละครับ อันนี้ก็มาหยุดพักเบรกกินข้าวมันไก่กันสักนิดนึง นี่ ถามว่าข้าวมันไก่ที่ไหนข้าวมันไก่นี่เลย มาใกล้ใครอยากตามมานี่อยู่นี่เลยวัดเอี่ยมวรนุช ตรงหน้าวัดเลยนี่ จอดกินกันง่ายๆไม่ต้องไฮโซ โอเค แค่นี้แหละกินละ วับ นะครับคราวนี้ปั๊บ วับมาต่อจากข้าวมันไก่เมื่อกี้นะก็ปั่นมาเส้น เส้นไหนวะเส้นเทเวศ วิ่งเข้าเทเวศตัดมาออก ตรงหน้าบริษัทสิงห์เลยสามเสน แล้วคราวนี้ก็มาแวะพัก ค่อนข้างจะทำเวลาดีเลยคราวนี้อันนี้มาแวะพักแถวนี่เลย อ่าที่ไหนเนี่ย วัดสร้อยทองนี่นี่วัดสร้อยทองอยู่ข้างหน้านะ มันก็จะมีแหล่งพักรถ แหล่งกินแหล่งอะไรเงี้ยเซเว่นเซเว่น อ่าเรามาพักกันที่นี่เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะกลับถึงจุดเริ่มต้นของเราจุดหมายแล้ว เดี๋ยวมาดูต่อว่าเราจะไปถึงจุดหมายกันไหม เอาละครับแล้วเราก็ปั่นกลับมาจุดเริ่มต้นของเราเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะไปทำ bike story กันที่ไหน หรือว่าเป็น story ของตัวเองด้วย แล้วเจอกัน